ปัดตกเรียบเลยนะครับสำหรับพรบนิรโทษกรรมที่รวมเอาคดี 112 เข้าไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นของพรรคประชาชนหรือของภาคประชาชน ซึ่งภาคประชาชนนี่ก็อาจจะเป็นภาคประชาชน3กีบก็ได้นะครับ ส่วนที่เหลืออีก 3 ฉบับก็ผ่านเข้าไปพิจารณาเพิ่มเติม แต่พรบนิรโทษกรรมฉบับหนึ่งที่น่าสนใจ ซึ่งถูกโหวตรับไปนะฮะ อันนี้ก็เป็นพรบฉบับของคุณอนุทินและคณะ ซึ่งจำนวนผู้ลงมติ 461 คนเห็นด้วย 311 ไม่เห็นด้วย 3 งดออกเสียง 147 ซึ่งผมคาดว่าในส่วนของการงดออกเสียงนี่ก็น่าจะเป็นของพรรคประชาชนนะฮะ ซึ่งมันทำให้ผมรู้สึกถึงนัยยะบางอย่างนะไอการโหวตงดออกเสียงแทนที่จะโหวตค้านนะฮะเหมือนกับว่ามันเป็นลักษณะของการแสดงออกถึงความประนีประนอมต่อร่างพรบของคุณอนุทินอย่างมีนัยยะสำคัญ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่านัยยะนี้มันแสดงให้เห็นถึงความกล้ำกึ่งว่าฉันจะไม่ยุ่งกับ112 หรือฉันจะยุ่งกับ112 ดีนะฮะก็เหมือนสงวนท่าทีในฝ่ายของคนที่มองไม่เห็นด้วยกับกรณี 112 เนี่ยการโหวตงดออกเสียงเนี่ยมันก็จะดูมีภาพของความซอฟหน่อย ส่วนในฝ่ายที่เห็นด้วยกับการที่จะต้องเอาคดี 112 เข้าไปรวมการโหวตงดออกเสียงก็ดู soft กับอีกฝ่ายนะฮะก็คือ soft ทั้งสองฝ่ายจะไม่ดูสุดโต่งไปในทางใดทางหนึ่ง แต่ถ้าไปโหวตไม่เห็นด้วยเนี่ยฮะมันก็จะดูแข็งก้าวต่อกลุ่มคนอย่างฝ่ายภูมิใจไทยว่าเอ้ยคุณจะอะไรกัน112 อีกใช่ไหมเพราะงั้นเนี่ยนัยยะของการงดออกเสียงก็น่าจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะครับตามความคิดของผม ส่วนตัวนะครับสำหรับพรบนิรโทษกรรมที่ไม่รวมคดี 112 เข้าไปด้วยเนี่ยผมเห็นด้วยนะผมรู้สึกว่าการหาประโยชน์จากคดี 112 เนี่ยมันมีอยู่หลายฝ่ายด้วยกันนะฮะจากเดิมที่เราเคยเห็นว่ามันจะมีฝ่ายสลิ่มบางกลุ่มกปสบางกลุ่มนะฮะใช้คดี 112 เนี่ยเป็นเครื่องมือในการโจมตีฝ่ายตรงข้าม ไม่ว่าจะเป็นประชาชนที่เห็นต่าง นักการเมืองที่เห็นต่าง โดยเฉพาะคุณทักษิณเนี่ยก็โดนมิใช่น้อยนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นรูปแบบการหาประโยชน์แบบหนึ่ง ส่วนการหาประโยชน์ในอีกมิติหนึ่งก็คือการชี้หน้าคนอื่นว่าสู้ไปกลับไป หรือถ้าคุณไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขกฎหมาย 112 เท่ากับคุณไม่ใช่ประชาธิปไตยฉันประชาธิปไตยมากกว่า เพราะฉันเห็นด้วยกับการแก้ไข 112 เห็นไหมว่าการหาประโยชน์ทางการเมืองด้วยคดี 112 เนี่ยมันมีทุกฝ่ายไม่ว่าจะฝ่ายซ้ายอย่างพรรคประชาชนส้มสามกีบ หรือจะเป็นฝ่ายขวาอย่างเสื้อเหลืองพันธมิตร หรือกปปส.แต่รู้สึกว่าคนที่จะโดนคดี 112 สาดใส่อยู่ฝ่ายเดียวก็คือคุณทักษิณแล้วก็พลพรรคเพื่อไทยรวมถึงนางแบกนายแบกคนเสื้อแดงต่างๆนานาที่มักจะโดนคดี 112 ในรูปแบบของคดีความ หรือโดนตั้งคำถามว่าเอ้ยคุณสู้ไปกลับไปหรือเปล่า คุณเห็นด้วยกับการแก้ไขกฎหมาย หรือเปล่าคุณไม่เห็นด้วยใช่ไหมคุณสู้ไปกลับไปคุณไม่เป็นประชาธิปไตยเท่าเรานะฮะก็ยับคุณทักษิณนางวงนางแบกอะไรเนี่ยข้อหาพวกนี้นะครับอันนี้ยังไม่นับรวมนะว่าทางฝ่ายพรรคประชาชนนะครับซึ่งพยายามที่จะสร้างภาพของพรรคฝ่ายซ้ายที่สนับสนุนเรื่องสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นแม้แต่การที่อยากจะวิพากษ์วิจารณ์สถาบันด้วยคำพูดรุนแรงด้วยคำพูดต่างๆนานายกตัวอย่างอย่างคำพูดของคุณไอ้ที่ศาลตัดสินว่าหมิ่นสถาบันโดนจำคุกไป6ปีนะในวันนี้นะครับพรรคประชาชนก็ฟ้องคนอื่นยับเหมือนกันนะฮะ <laughs> ใครที่ไปวิพากษ์วิจารณ์สสหรือพรรคการเมืองของเขานะครับเขาก็จะขู่ฟ้องเดี๋ยวไปเจอกันสน.นู้นเดี๋ยวไปเจอกันสน.นี้ก็ว่าไปนะครับแม้ว่าในอีกมุมหนึ่งก็ยังจีบปากจีบคอพูดนะครับว่าสนับสนุนสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นหน้าอย่างหลังอย่างกันไปก็โอเคเรื่องของเขานะครับอันนี้ก็เป็นบทสรุปของกระไดก้าวแรกเกี่ยวกับเรื่องพรบนิรโทษกรรมซึ่งผมก็ดีใจกับบุคคลที่จะได้รับการนิรโทษกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อเหลืองกปปส.เสื้อแดงผมคิดว่าความขัดแย้งของเราเนี่ยมันมาถึงจุดสิ้นสุดแล้วเราควรที่จะต้องปรองดองและนำพาประเทศไปสู่วันที่ดีคืนชีวิตให้กับคนที่ต้องคดีการเมืองทั้งหลายให้เขามีชีวิตปกติสุขให้เขาได้เริ่มชีวิตใหม่ส่วนคนที่ต้องคดี 112 ผมคิดว่ามันก็มีทางเลือกอื่นอย่างเช่นการขอพระราชทานอภัยโทษซึ่งก็มีหลายคนทำแบบนั้นแล้วก็ได้รับไอ้การที่คุณจะมาใช้พรบนิรโทษกรรมเพื่อนิรโทษกรรมต่อความผิดในการหมิ่นประมาทของคุณเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่แฟร์ผมเป็นประชาชนนะครับใครหมิ่นประมาทผมมันก็มีกฎหมายที่คุ้มครองผมเวลาผมไปแจ้งความเขาก็ยังต้องอัดคลิปขอโทษในสิ่งที่เขากระทำผิดต่อผมยังต้องเสียเงินเยียวยาให้ผมนับภาษาอะไรกับสถาบันกษัตริย์ซึ่งเป็นสถาบันสูงสุดของประเทศไทยเมื่อคุณไปหมิ่นประมาทเขาคุณจะแค่นิรโทษกรรมตัวเองแล้วเดินเชิดคอเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นแบบนี้ผมคิดว่ามันไม่แฟร์นะครับประชาชนหรือสถาบันต่างก็มีกฎหมายในการคุ้มครองตัวเองทั้งนั้นสสบางคนนะครับอยากจะวิพากษ์วิจารณ์สถาบันอยากจะใส่ร้ายป้ายสีสถาบันแล้วมีโทษแค่จำคุก1ปีปรับ 200,000 แต่เวลาตัวเองโดนวิพากษ์วิจารณ์ไปฟ้องเรียกเงิน5ล้านกูหัวจะปวด <laughs> นะฮะตามสไตล์เขานะครับเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นหน้าอย่างหลังอย่างอยากด่าคนอื่นฟรีนะครับแต่ว่าไม่อยากให้ใครด่าตัวเองเวลาวิพากษ์วิจารณ์คนอื่นเขาได้สนับสนุนเรื่องสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกทางการเมืองพอมีคนเชื่อแนวคิดนี้แล้วก็ใช้แนวคิดนี้ในการวิพากษ์วิจารณ์กลับไปที่เขาไอ้กระดูกสันหลังที่เหยียดตรงหลักการที่เชิดชูนะครับก็โยนทิ้งนะครับแล้วก็กระโดดไปกระทืบซ้ำด้วยการประกาศฟ้องประชาชนแม้ดีแล้วนะครับที่พรบนิรโทษกรรมไม่รวม112จบไหมครับ